ลูกเขยมังกรบทที่สองร้อยยี่สิบเก้าโมโห ใบหน้าสวยของเซี่ยเมิ่งเหยาเย็นเยียบอ เย่ไห่ตงเฉินเฟิงสมควรจะเป็นสามีของฉันหรือไม่ ฉันเป็นคนตัดสินคุณไม่ต้องยุ่ง อีกอย่างเขาจะมาถึงในอีกไม่ช้ารอให้เขามาถึงก่อนนายก็จะรู้เองว่าเขามีสมควรหรือไม่สมควรจะเป็นสามีของฉันกันแน่ พูดแบบนี้คุณกำลังปฏิเสธฉันงั้นเหรอ สีหน้าของเย่ไห่ตงเคร่งขรึมลงเขาไว้หน้าเซี่ยเมิ่งเหยาพอแล้ว เซี่ยเมิ่งเหยาไม่รู้จักดูสถานการณ์ งั้นก็อย่าโทษเขาแล้วกัน แล้วมันยังไง เซี่ยเมิ่งเหยาเผชิญหน้ากับเย่ไห่ตงอย่างไม่ยอมแพ้ แปะแปะแปะ เย่ไห่ตงปรบมือเบาๆพร้อมเอ่ย คุณหนูเซี่ยผมควรจะบอกว่าคุณกล้าหาญมากหรือจะบอกว่าคุณไม่รู้ดีและคุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ตระกูลเย่ คุณอยู่ที่ตระกูลเย่ คุณเชื่อไหมแค่ผมพูดคำเดียวก็ทำให้คุณออกไปจากประตูนี้ไม่ได้อีก ต่อให้ร้องขอสวรรค์ก็ไม่มีใครมาช่วยเธอได้ เซี่ยเมิ่งเหยาหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย พูดเสียงเย็น เย่ไห่ตงฉันขอเตือนคุณอย่างโง่ไปหน่อยเลยก่อนเขามาฉันโทรไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว ถ้าหากยังไม่กลับไปภายในครึ่งชั่วโมง ทางตำรวจจะมาที่นี่ ฮ่าฮ่าตำรวจเย่ไห่ตงหัวเราะลั่นก่อนเหยียดยิ้ม ฉันเย่ไห่ตงเหรอจะกลัวตำรวจ ตำรวจพวกนั้นสิไม่กลัวฉันก็ถือว่าไม่เลวแล้ว เซี่ยเมิ่งเหยาบอกตามตรงนะต่อให้ฉันให้ตำรวจพวกนั้นยืมความกล้าสักหมื่นสักแสน พวกเขาก็ไม่กล้ามาค้นตระกูลเย่หรอก ดังนั้นถ้าเธอรู้สถานการณ์สักหน่อย ก็รีบถอดเสื้อผ้าแล้วนอนกับฉันซะ ถ้าเธอทำให้ฉันรู้สึกดีได้ไม่แน่ฉันอาจจะปล่อยไอ้แก่นี่ไปก็ได้ เย่ไห่ตงพูดอย่างได้ใจ อย่าคิดเลย เซี่ยเมิ่งเหยากัดฟันกรอดอย่างโมโห เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังโกรธมาก อย่าคิด เย่ไห่ตงยิ้มเย็น วันนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง มานี่ถอดเสื้อผ้าอีตัวนี่ออกแล้วถ่ายภาพนูดอสักสองสามใบส่งไปให้ไอ้ขยะนั่น เย่ไห่ตงยิ้มแล้วโบกมือเขาอยากจะรู้นักว่าเฉินเฟิงจะเป็นเต่าหัวหดไปจนถึงเมื่อไหร่ เย่ไห่ตง ถ้าแกกล้าทำอะไรลูกสาวฉันฉันจะฆ่าพวกแกทั้งตระกูล แววตาของเซี่ยเว่ยกัวประกายวาบอย่างดุร้าย สิ่งที่เย่ไห่ตงทำไม่ต่างอะไรกับฆาตกรที่ทำลายทั้งเฉินเฟิงและเซี่ยเมิ่งเหยาไปพร้อมๆกัน ไอ้แก่เสนอหน้านักเรอ เย่ไห่ตงฉายแววเย็นเยียบอ หักขาไอ้แก่นั่นอีกข้าง ครับประธานเย่ เพียงสิ้นเสียงของเย่ไห่ตงก็มีคนหยิบท่อนเหล็กพุ่งเข้าไปทุบขาของเซี่ยเว่ยกัวทันที เสียงกระดูกหักลั่นกรอบเส้นเลือดทั่วร่างของเซี่ยเว่ยกัวระเบิดแตกในทันที แต่เขากลับกัดฟันไม่ส่งเสียงใดๆเพียงแค่จ้องเย่ไห่ตงอย่างเอาเป็นเอาตายราวกับสัตว์ร้ายที่จ้องจะกินเนื้อ ไอ้แก่นี่ยังจะมองอีก เย่ไห่ตงถูกสายตานั้นจ้องจนเริ่มหวั่น ทันใดนั้นความโกรธก็แล่นขึ้นมา เขาหยิบท่อนเหล็กแล้วฟาดลงบนตัวเซี่ยเว่ยกัว พ่อคะ เซี่ยเมิ่งเหยาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดหัวใจ กระโจนเข้าหาเซี่ยเว่ยกัว จากนั้นท่อนเหล็กที่เย่ไห่ตงเงื้อขึ้นก็ฟาดลงบนหน้าผากของเซี่ยเมิ่งเหยาอย่างแรง เซี่ยเมิ่งเหยากรีดร้องออกมาหน้าผากขาวพลันมีเลือดแดงไหลซึมออกมา นางกะหรี่แกอยากจะตายเป็นเพื่อนไอ้แก่นี่ใช่ไหม เย่ไห่ตงหัวเราะเยาะถึงเขาจะตีเซี่ยเมิ่งเหยาจนเลือดไหล แต่เขากลับไม่มีความรู้สึกเสียใจเลยสักนิด กลับกันเขายกท่อนเหล็กขึ้นมาอีกครั้ง แล้วฟาดลงที่เซี่ยเมิ่งเหยา คังไห่โปไม่อาจทนมองต่อไปได้จึงเอ่ยเกลี้ยกล่อมอย่างทนไม่ไหว ประธานเย่อย่าฆ่าคนเข้าจริงๆละถ้านายตีผู้หญิงคนนี้ตายแล้วเจ้าขยะนั่นมันสู้สุดชีวิตขึ้นมาจะทำยังไง เย่ไห่ตงเหลือบมองคังไห่โปก่อนขมวดคิ้วนายกลัวอะไรกันเจ้าขยะนั่นมันจะเอาอะไรมาสู้ฉันชีวิตของมันถ้าฉันต้องการก็เอามาเมื่อไหร่ก็ได้ สู้สุดชีวิตแล้วมันยังไงล่ะ หลังพูดจบเย่ไห่ตงก็หยิบท่อนเหล็กขึ้นมาฟาดลงบนตัวเซี่ยเมิ่งเหยาอีกครั้ง คังไห่โปขยับปากแต่ก็ไม่ได้พูดเกลี้ยกล่อมอีกอันที่จริงในคำพูดของเย่ไห่ตงเฉินเฟิงก็เป็นแค่แมลงเล็กๆไม่ต้องพูดถึงตระกูลเย่แค่ตระกูลคังของพวกเขาก็มีร้อยพันวิธีที่จะทำให้เฉินเฟิงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะเดียวกันระยะห่างของเฉินเฟิงกับตระกูลเย่ก็ห่างไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรแล้ว ตั้งแต่ติดต่อเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ได้เฉินเฟิงก็ยิ่งวิตกกังวลเหยียบคันเร่งจนมิดฝ่าไฟแดงบนถนนไปไม่รู้กี่แยก ในที่สุดประตูใหญ่ของตระกูลเย่ก็ใกล้เข้ามาแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนที่ประตู หลังจากเห็นโคนิกเซกอปราดเข้ามาเร็วดั่งฟ้าแลบ ก็ตื่นตกใจทันทีรีบกระโจนถอยทันทีโดยไม่รู้ตัว ตูม รถโคนิกเซกอชนเข้ากับประตูใหญ่ของตระกูลเย่อย่างแรง ราวกับสัตว์ร้ายที่หลุดออกจากกรงคำรามแล้วรีบพุ่งเข้าไปยังคฤหาสน์ตระกูลเย่ เฉินเฟิงมองเห็นเซี่ยเว่ยกัวที่ถูกแขวนอยู่บนต้นไม้กับเซี่ยเมิ่งเหยาที่กอดเซี่ยเว่ยกัวอยู่ตั้งแต่ไกลๆแล้ว เมื่อเห็นเย่ไห่ตงใช้ท่อนเหล็กฟาดลงบนตัวของเซี่ยเมิ่งเหยา ดวงตาของเฉินเฟิงก็แดงราวสีเลือด อยากตายนักใช่ไหม เฉินเฟิงพูดเสียงลอดไรฟันก่อนกระทืบคันเร่ง รถโคนิกเซกอราวกับสัตว์ร้ายคลุ้มคลั่งกระโจนใส่บอดี้การ์ดของตระกูลเย่ โคนิกเซกอส่งเสียงคำรามปลุกคนในตระกูลเย่ให้แตกตื่นในที่สุด บอดี้การ์ดหลายคนหันมองไปรอบๆทันใดนั้นรูม่านตาก็หดเล็ก ก่อนแตกตื่นจนตะเกียกตะกายวิ่งหนีออกไป บอดี้การ์ดส่วนหนึ่งวิ่งหนีไปแล้ว แต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ตกใจจนก้าวขาไม่ออก ตูม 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 รถโคนิกเซกอชนเข้ากับร่างสามสี่ร่าง ร่างของคนชุดดำกระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตร คนที่ลอยคว้างในอากาศกระอักเลือดจากอวัยวะภายในที่เสียหายออกมาไม่น้อย แรงกระแทกของรถโคนิกเซกอไม่ได้น้อยไปกว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขับด้วยความเร็วเต็มที่ บอดี้การ์ดพวกนี้คงไม่มีเหตุผลที่จะรอด ตระกูลเย่ต่างแตกตื่นหวาดกลัว รถที่พุ่งเข้ากระทันหันแบบนี้ใครเป็นคนขับกัน ไม่ต้องให้เสียเวลาคิดมากเสียงเบรกดังขึ้นอย่างแรงยางล้อสีดำทิ้งรอยยาวบนพื้นแล้วโคนิกเซกอก็หยุดลง ประตูปีกนกเปิดออกฝีเท้าหนักของเฉินเฟิงย่ำลงมา เฮือกทุกผู้ในที่นั้นพากันหยุดหายใจ จังหวะที่เฉินเฟิงลงจากรถทุนคนในที่นั้นยกเว้นเซี่ยเว่ยกัวและเซี่ยเมิ่งเหยาล้วนรู้สึกในทันทีว่าที่คอของตัวเองถูกมือที่มองไม่เห็นบีบอยู่ เมื่อเห็นสายตาที่โกรธเกรี้ยวจนลุกเป็นไฟของเฉินเฟิง ตระกูลเย่ทุกคนก็เริ่มสั่นสะท้าน ลุง ลุงหวังฆ่าเขาซะ เย่ไห่ตงพูดเสียงสั่นเขาไม่รู้ว่าชายตรงหน้านี้คือใคร แต่เขากลัวไปแล้วเขากลัวจริงๆ แววตาของชายตรงหน้าช่างน่าหวาดกลัว ราวกับสัตว์ร้ายในยุคก่อนประวัติศาสตร์ทำให้ผู้คนหวาดกลัวจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ เย่ ประธานเย่ผมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ลุงหวังที่ถูกมอบหมายให้กลืนน้ำลายแล้วพูดด้วยความกลัว เขาเป็นจอมยุทธจอมยุทธระดับกลางของหมิงจิ้ง เป็นผู้คุ้มครองของตระกูลเย่ อยู่ในตระกูลเย่มาสิบกว่าปีเขากำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งให้ตระกูลเย่มานับไม่ถ้วน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ